สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เจาะลึกในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีมังกร ประจำเดือนเมษายนปี 2566 มูอย่างไร ทำอย่างไร ที่จะได้โชค ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในมือ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับข้องของสายการมู มหาเดวีเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น มักจะหนุนนำดวงให้เฮงเฮงปังปังเสมอ คลิปนี้จะมีคำตอบให้กับชาวราศีมังกร ว่าการเงินจะเป็นอย่างไร ทำอย่างไรเงินจะเข้ามาในมือ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร ให้คำทำนายทุกคำที่มหาเดวีได้ทำนาย จงออกมาอย่างแม่นยำและทำให้ชาวราศีธนูได้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค จะได้โชคจากการงาน เงินจะมาจากการงาน จากการเดินทางไกล จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ อาจจะเป็นทั้งจากโชคลาภ อาจจะเป็นทั้งจากเงินที่ลงทุนไว้ เงินกำลังจะปังๆเข้ามาค่ะ จะได้โชคจากเด็กจากบริวาร ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากลูกจากเด็กจากบริวาร หากมีคนอายุน้อย มีลูกมีเด็กบริวาร นำเลขมงคลหรือให้โชคคุณลองเสี่ยงไว้ค่ะ เพราะจะได้โชคจากเด็กจากบริวาร และเงินที่ลงทุนไว้กับงาน ก็กำลังจะเข้าหลั่งไหลเข้ามาในมือค่ะ